ชาวเน็ตชมกายฮารุ สอนลูกดีหลังคีรินโกรธจนคุมสติไม่ได้ อีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ลูกดกของกายรัชชานนท์สุประกอบ กับภรรยาสาวสวยฮารุสุประกอบ หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานก็ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์และมีทายาทด้วยกันถึง สาม คน น้องคีริน น้องไนร่า และน้องเอเดน ซึ่งที่ผ่านมาพี่ๆแฟนคลับก็จะเห็นความน่ารักของครอบครัวนี้อยู่บ่อยครั้งผ่านทาง อินสตาแกรม ช่อง YouTube ของพวกเขา อีกหนึ่งเรื่องที่พ่อกายแม่ฮารุโดนชมมาตลอดคือการเลี้ยงลูกอย่างล่าสุดฮารุ โพสต์คลิปนาทีที่น้องคีรินลูกชายคนโต พร้อมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เหตุเกิดจากโกรธแล้วควบคุมสติไม่ได้ เลยขอโทษน้องให้อภัยแล้ว เคยโดนทำโทษที่บ้านแล้ว แต่ก็ยังคุมสติไม่ได้เวลาโกรธ ทางออกสุดท้ายคือต้องพาไปหาพี่ตำรวจที่สน.ให้พี่รินเข้าใจว่าการทะเลาะเป็นเรื่องปกติ แต่จะจัดการความโกรธมีหลายวิธีไม่ใช่การลงมือทำร้ายคนอื่น ไม่อย่างนั้นต้องถูกทำโทษ แต่เรื่องเครียดก็มีความน่ารักของความรักที่พี่น้องมีให้ ไม่อยากให้พี่ไปนอนในคุกพี่ก็อภัยให้ได้ปกป้องทุกวิถีทางถึงแม้จะเป็นผู้ถูกกระทำส่วนความน่ารักของพี่คิรินคือตอนแพ็คกระเป๋าเพื่อเตรียมตัวไปนอนคุก นอกจากเตรียมเสื้อผ้าที่มีรูปครอบครัวที่มีน้องๆเตรียมไปด้วย ฮารุแอบมาถามทีหลังว่าเอาไปทำไมพี่ริน บอกเอาไปไว้ดูตอนอยู่คุกเพราะกลัวคิดถึงน้องๆกับหมามี ซึ่งงานนี้ทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่เข้ามาชื่นชมจำนวนมาก สอนน้องดีมากๆ น่ารัก เดี๋ยวแม่ส่งลิงก์การ์ตูนสอนเด็กๆให้ว่าควบคุมความโกรธเป็นยังไง น่ารักมาก และ work มากๆค่ะ ชอบการเลี้ยงดูของลูกบ้านนี้ ถ้าคีรินไม่ไป คีรินไม่รู้ว่าคุกมันเป็นยังไง โอ้โห เอ็นดู